สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ สตาร์ทไม่ติดละรถไถนี่ทำไมมันมีปัญหาบ่อยแต่ว่าแม็ก ฮะ
มันอยากสงสัยอยากเปลี่ยน
อ๋
อยากเปลี่ยนไหม
ออยากเปลี่ยนคันใหม่บ่ จะวางสั้นต่อไป แซม
คันนี้ก็
เฮ้ยเบิ้งบวกลบอยู่ใส
อันนี้ลบ
ปกติไอ้ตัวเนี้ยบ่ต้องคีบสิหรอกก็คือคีบสายดินดีกว่ามันบ่อันตราย เนี่ยคีบกับโครงเหล็กอ่ะไอ้สายลบอ่ะ นั่นแหละเอาสตาร์ทก็ติดแล้ว นั่นแหละวิธีการพ่วงที่ถูกวิธีครับไม่ต้องไปคีบ กับขั้วกับขั้วแบบนี้อันนี้สายลบ ไม่อันตรายครับ
แล้วเนี่ย
อ๋อ
บอกดิ
บอกเลข สตาร์ทเลย เฮ้ยเดี๋ยวเหยียบคันเร่งนิดนึง เหยียบคันเร่งนิดนึงคันเร่งหกล้อไอ้รถกระบะเดี๋ยวอย่าพึ่ง ให้มันชาร์จจังหน่อยไหม เห็นไหมควันมันออกเลยเนี่ย เดี๋ยวอย่าพึ่งใจเย็น ให้ไฟมันเข้านิดนึงกัน อ่ะ การ เฮ้ยไม่ได้พอ ปิดไฟก่อนปิดไฟ ฮะ บอเดี๋ยว แบตมันเบิดเลยบ่นี่ เคยเบิ่งน้ำกันบ่ น้ำกันเคยเช็คไหม ขับรถต้องเช็คน้ำกลั่นด้วย เย้มันมีอยู่บ่แถวนั้นอ่ะ มันต้องเปิดฝาบ่
เปิดไว้คุณ
คิด อ่ะ
ทำไม
เฮ้ย
เพื่อสายหลวม
ลองเว้ย บ่ติดแม็กลองไปคีบนั้นดูสันน่ะ ลองไปคีบขั้วตรงดู
เดี๋ยวขีดไปขวมันเลยไหม
ไฟอาจไอ้มันอาจจะขึ้นสนิม
มันติดสีมันติดสี
ฮะ
ติดสี
ติดสีป่ะเออเอาติดสี ฮะ
สงสัยอยากได้ขั้นไหมวะ
<laughs>
ไปขันไหม
เกือบละ แซมวิ่งว่ามันติดสีเดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวกันเด้อ อันนี้พอติดสีละ อันนี้บวก แต่อันนี้บวกไหมเนี่ย บวกวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ใจร่มร่ม ใจเย็นเย็นร่มร่มนะ เฮ้ยลองเอาไปคีบไอ้นั่นเลยก็ได้ เพื่อนี่มัน ไปคีบสายบวกเลยก็ได้เอาลบเลยก็ได้ ดำอ่ะไปคีบลบเลย
มันจะได้เสถียรกว่านะ
เออมันจะได้เสถียร แต่ว่า โอ้โอ้โอ้ เอาเออโอเคเนี่ยแบบนี้ได้อยู่ เอาเลย <laughs> ยิ้ม เอาออกแซมเอาออก
วิธีพ่วงที่ถูกต้องมันคือมาติด
<laughs>
วิธีพ่วงที่ถูกต้องทำไมมันไม่ติด
วิธีพ่วงที่ถูกต้องทำไมไม่ติดวะ
พลาดแล้ว
พลาดวะ โอ้อุตส่าห์บอกวิธีพ่วงที่ถูกต้องเลยเนี่ย
ต้องไปลบออกนะเนี่ย เอา
สรุปแล้ววิธีพ่วงที่ถูกต้องไม่ติดครับ <laughs> มันอาจจะ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย วันนี้ก็จะได้ย้ายแล้วครับ อยู่ตรงนี้2 วัน บ่อละ2 วันบ่อละ2 วัน แม็กไปปิดไอ้นั่นหน่อยเร็ว กระบะ แล้วก็ถอยออกมาด้วย แล้วเอามาเป่ากรองกินข้าวยัง กินข้าวแล้วเปล่า อ๋อ แซม อ่ะแซมกินไป
เอาไม่กินหรอปะ
กินแล้ว กินเสร็จเผาทิ้งแล้ว
มึงเผาข่าวทิ้งวะ
กินเสร็จเผาทิ้งเลยเปล่า เดี๋ยวให้เขาเป่ากรองรถไถวันนี้รถไถไม่ได้ใช้งานครับ
สบายเลย
ไม่ได้ใช้งานเราก็จ่ายค่าแรงนะ โอ้โห รถส่งน้ำมันเราสมบุกสมบันมากครับช่วงนี้ เออนั่นแหละ เฮ้ยน้ำเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยขับรถไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว ลงมา ลงมานี่ก่อนลงมานี่ก่อนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ลงมานี่ อันนี้เราไม่ได้ว่านะเราแบบใช้เสียงนะเอ้ยลงมานี่ก่อน เราจะไม่ยกครับ กระติกหน้ามาส้นเห็นอย่างลงมานี่แตกอีกอันนึงแล้วเนี่ย โอ้ยตาย โอ้ยขับรถเสีย คือว่านี่
โอ้มันเป็นยังไงเรื่องอากาศ
โอ้ยตาย
ว่านักเหรอ
อากาศ ไม่ได้ถอนหรอวะ โอ้ย ขับรถอ่ะ โอ้ เสียเวลาดันถอยรถถอยอย่างเบิ้งให้เด้อซนรถเขาเด้ เนี่ย <laughs> ขับรถอ่ะต้อง สังเกตต้องระมัดระวังครับ ดู ค่อยๆเร่งก็ได้ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอารถไถมาเป่ากรอง โอ้ยเกือบแตกมันเฮ็ดแตกไปเลยอันหนึ่งดินี่
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาดอกเดี๋ยวซื้อใหม่
มันแรงนะ แสดงว่ากินแล้ววะ
ใส่กับเขาไปเอาไป อ่ะ ขับรถมาเป่ากรองมา
ให้มันชาร์จก่อนแบตมันค่อยเป่า
อ๋อแม่นบ่ อ๋อ ไม่เราเป่าตอนนี้แหละเป่าพวกหม้อน้ำพวกอะไรมันสตาร์ทเป็นไร
เอามานานยังไง
ไม่เป่าพวกฝุ่นพวกอะไรนี่นะแบบสตาร์ทไว้อย่างนี้แหละก็เป่าแล้วก็เป่ากรองทีหลังก็ได้ มา ขับมา เนี่ยรถต้องเข้าใจมันนะเวลาขับเวลาอะไรก็แล้วแต่ครับต้องระวังครับ เพราะว่าเคยเห็น มาแล้วกับตา ถอยชน หกล้อดั้มนี่แหละขี้เมาอ่ะทะลุเลยอ่ะรถหกล้อดั้มอ่ะ พอ เป่าอย่างนี้แหละเป่าเลย เปิดฝากระโปรงเสร็จเป่าเลย เป่าพวกฝุ่นเมื่อวานเราไปเปลี่ยนหมดเกือบหมื่นครับ ซินเผาตั้งแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยคันชัก แล้วก็เดือยหมูกับใบสีครับ อย่าไปใกล้พัดลมเยอะ เห็นไหมที่เติมน้ำมันน่ะเห็นไหมอยู่ข้างในเห็นไหม นั่นแหละเป่าออกเลย โอ้ ฝุ่นเยอะมากครับ